มา มาเป็นพี่เป็นน้องกันเฮาอ้ายไส้สาบานต่อหน้าเจ้าป่าเจ้าเขานี่ไป เจ้าใจอยู่บ่กับข่อยนะ
อ้าวมันบ่ยากเด้ล่ะน้องมึงจะเอาอีหลีบ่
มา มื้อนี้ข่อยบักเสือเหล็ก สิมาสาบานเป็นน้องฮักอ้ายฮัก สิซื่อสัตย์จริงใจต่อกันคันไผคิดคดทรยศขอให้มันมีอันเป็นไป
ห่วยเล็กมึงเอาปานนั้นเลยวะ นับจากนี้เป็นต้นไปข่อยกับบักเสือเหล็กสิเป็นพี่เป็นน้องกัน
พ่อใหญ่เพิ่นเลามีลูกบุญธรรมอีกผู้หนึ่งตั่ว
เอ้า แม่นซั้นบ่
ก็แม่นล่ะเนาะ ทางดอนแคนเขาเว้าให้พ่อใหญ่สวนฟังหั้น
ลูกบุญธรรมว่าติ ฮ้วย สิเอามันไว้เฮ็ดหยัง ฝังแม่มันโลดนะ
ฮึเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนวลนวล
อิหยังล่ะนอม
นั่นแหมสาวนั่นแหม
เอ้า เป็นหยัง
คือคือเอื้อยภาแท้แม่นเอื้อยภาบ่นั่นใส่เสื้อถักสีขาวลายดอกนั่นแหม
เออ สาวภาตั่วนั้น
ฮึ
นาง นาง
จ้า ไปอิหยังน้ออ้าย
อันให้ถามแหน่
อันใดล่ะ
อันเคยเห็นคนบาดเจ็บลอยมานำน้ำจักเทื่อบ่
คนบาดเจ็บไหลมานำน้ำ แต่คราวเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพู้น คือสิได้มานำหายามนี้ซั้น หัวกะสิคิดได้นี่บ่ มึงตั๋วกูคักคัก บักกุ่ม ไอ้จืด มีคนมานำหาเจ้า
มึงถามหากูแม่นบ่
หือห่วย ยิงมันแม่บักห่ามึงมึงสิจงมันไว้เฮ็ดหยังพุ่นมันอยู่ทางพุ่นเปิดหน้าต่างออก
เอาจั่งซั้นบ่ มา ว่าจั่งใดก็ว่านำกันตั่ว
ฮะ บักภูมิ บักภูมิ บักภูมิ